เวสสุวรรณฟาร์มครับ มาอีกแล้วครับ กับคลิปต่อจากที่ว่าต้องเปลี่ยนหัวเทียนรถสะดุด นี่แหละครับ ผมก็เลยมาถอดขันออกให้เบิ่ง ผมก็มือหนึ่งถือไว้ มือหนึ่งก็ขันน็อตล่ะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาครับ นี่ครับ เบิ่งอันนี้เลยครับ นี่เวลาถอดจังซี่ล่ะครับ นี่คือกัน ออกมาแบบนี้แหละครับ นี่ ออกมาวางไว้ คอยเปลี่ยนทีละตัวครับ นี่ครับ คอยเปลี่ยนทีละตัวเด้อ นี่ผมก็ซื้อหัวเทียนมาใหม่แล้ว แต่ว่าผมสิขันออกครับบัดนี้ นี่ครับ ผมก็สิสุบลงไปนี่ บล็อก ซื้อบล็อกมา บล็อกเบอร์ 16 เด้อ คันไปซื้อ ขันครับ ขัน หันหน้าเข้าเครื่องนี่ ขันไปทางขวา ถ้านั่นเข้านี่ เฮาหันไปทางซ้าย จังซี่ล่ะครับ นี่ครับ ขันออกจังซี่เลย นี่ครับ ออก สมมุติว่าออกมาแล้ว มันบ่ออกมานี่ ขันออกมาแล้ว มันบ่ยอมออกกับบล็อก เนี่ย บ่ยอมออกมากับบล็อกเนี่ย นี่ผมมีเทคนิคแต่ละอย่างให้เบิ่ง ให้ได้ฮู้นำกันครับ บอกพ่อแม่พี่น้องนำกันไว้ซื่อๆดอก พอได้นั่นครับ พอได้มีประสบการณ์ของเจ้าของ ก็พอได้มีประสบการณ์แหน่ พอได้เฮ็ดรถเจ้าของแหน่นะครับ เฮ็ดไว้ของเจ้าของเป็นเบื้องต้น เวลาเราจะเอาตัวนี่ออกมา มันบ่ออกมานำแม่นบ่ครับ นี่ก็เอาท่อสายยาง ตัดท่อสายยางนี่เด้อ เสียบลงไป เสียบลงหา นั่น เสียบลงหาจนมันออกมาได้ครับ นั่น นี่ครับ ผมบ่มีมือหนีบ นี่ครับ ขันออก เอาตัวนี้แทน เป็นตัวขัน ออกมา ออกไปบุ นี่แหละครับ เฮ็ดแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ผมสงสัยผมต้องใส่สองมือแล้วล่ะ เพราะว่ามันสุบเข้าไปแล้วบ่ยอมออก <laughs> คือมันบ่ทันได้ออกจากเกลียวบุ บ่ทันออกจากเกลียวต้นนั่นแหละครับ ปัญหามันบ่ทันได้ออกจากเกลียวอยู่ นี่ครับ ออกบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดให้มันออกก่อน ออกไป ออกมา กอกแรกกอกแรกดอก นี่แหละครับ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เฮาเปลี่ยน เวลาเฮาเปลี่ยน เฮาก็เปลี่ยนจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ บ่รู้ออกไปบ่นี่ มันออกจากเกลียวไป เอา มันบ่ยอมขึ้นมาตัวครับ บ่ยอมขึ้นมา เฮาก็เอาวิธีใหม่ หาท่อสายยางน้อยกว่าเก่า หดเข้า แล้วมันก็ขึ้นได้ครับ นี่มันนั่นอยู่ มันก็ตกปอกแรกออก นี่ครับ มันก็ตกออก นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับ มันสิออกมาเลย นี่ ออกมานำนี่เฮานี่ คันมันเข้าอันท่อสายยางแล้ว มันก็สิออกมาแบบนี้แหละครับ ก็เลยมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นั่น เฮาก็เปลี่ยนได้ เฮาก็เอาตัวใหม่เข้าไป ขันเข้าไป นี่แหละครับ อุปกรณ์ที่เฮาเบื้องต้น เฮาถอดเอง เปลี่ยนเอง หัวเทียน นี่รถอัลติส น่าจะเป็นอัลติสรุ่นแรกแหละครับนี่ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นแท็กซี่พุ้นนะ เบิ่งกาบกับสีโลดครับนี่ นี่เห็นบ่ครับ กาบกับสีนี่ สีแท็กซี่เด้นี่ นี่ผมซื้อเพิ่นมา มาซ่อมเอา เลยให้ความรู้พ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ คันคลิปหน้ามีหยังเฮ็ดหยังผมก็สิส่งคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ คันชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ชมคลิปครับผม สวัสดีครับ